ปลาซิวตัวน้อย นี่เอาไปทอดแป้งนะ นี่ครับ ปลามาอออยู่ตรงหน้าท่อนะ นี่ เต็มเลยครับ เป็นปลาซิว ปลาซิวตัวน้อยๆนะ นี่เปิดท่อให้ไหลลงแล้วเอาอวนมาขึงไว้ ปลายท่อนี้ น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้ป่นอยู่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเรามาดูนะ วันนี้รู้สึกว่าปลาจะไหลเข้าไหลเข้าอยู่นะเนี่ย เนี่ย ว่ายกันอยู่ใต้น้ำนี่ปลาซิวตัวน้อยๆนะ นี่ตรงนี้ก็มีกันผุดกันยิ้มๆเลยนะ นู่นน่ะข้างๆกอข้าวนะ ผุดกันยิ้มๆเลย เดี๋ยวลองมาดูอีกทีว่าจะเข้าเยอะไหม โอ้ หวานนะ นี่ เอาไปทอดแป้ง นี่ครับ ได้หลายเลย ปลาซิวตัวน้อย นี่เอาไปทอดแป้งนะ ทอดแป้งกรอบๆ นี่ครับ หน้าท่อก็จะไหลตามน้ำที่ปล่อยออกมาจากท่อนี้เข้าอวน นี่ ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปทอดแป้ง หมานๆครับ